สิ่งที่ควรรู้ก่อนแต่งกิ่งมะม่วง ครับสวัสดีครับเพื่อนๆผมพนอิมนะครับ ก็วันนี้พนอิมจะพาเพื่อนๆนะมา ดูเทคนิคในการแต่งกิ่งมะม่วงนะครับผม อย่างน้อยนะครับในการแต่งกิ่งมะม่วงนะครับ เรา ควรรู้อะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปชมกันนะผมไปครับ ครับเพื่อนๆนะฮะอย่างแรกเลยนะครับ ก่อนที่จะแต่งกิ่งมะม่วงนะครับ เราควรสำรวจนะครับ พื้นดินของเราก่อนนะครับ ว่าพื้นดินเรามีความชื้นไหมนะครับเนี่ยฮะเดี๋ยวพ่อน้องอิมจะดู นี่ครับเพื่อนๆนะฮะพื้นดินมีความชื้นนะครับ ถือว่าตอนนี้เราแต่งกิ่งมะม่วงได้นะครับ เนื่องจาก มะม่วงต้องการน้ำนะครับ ช่วงที่เราตัดแต่งกิ่งนะฮะ แล้วก็อีกอย่างช่วงอากาศนะครับ เพื่อที่ไม่ให้ร้อนเกินไปนะครับ เพื่อให้เขาผลิใบอ่อน แล้วก็กิ่งที่เราแต่งจะได้ไม่แตกง่ายนะครับเพื่อนๆ ครับนี่ก็เป็น เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ